โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับ วันอังคารที่ 20 เดือนพฤษภาคมครับ 2568 แล้วครับ ข่าวทุกอย่างที่กำลังเริ่มปรากฏขึ้นมานะครับนะฮะ จากคนที่เคย ทำผิดถูกลงโทษแล้วก็รอศาลตัดสินนะ แล้วตอนนี้ก็ เรียกว่ากฎหมายเริ่มออกฤทธิ์แล้ว พอดาวเสาร์นะฮะพอดาวเสาร์ ย้ายเนี่ยย้ายเมื่อวันที่19นี่นะ เราก็จะมีข่าวเห็นไหม ศาลตัดสินออกมาเยอะแยะ ตรงนี้ไปแล้วครับนะถูกก็ถูกผิดก็ผิดแล้วครับนะ เพราะว่าดาวเสาร์หมายถึงตัว ผู้พิพากษา ถ้าดาวราหูนี่ตัวศาลครับนะ แล้วก็ดาวพฤหัสรัฐบาลครับเนี่ยเราง่ายๆอย่างนี้เราก็จะเห็นเลยครับนะ ตรงนี้แหละครับ มันจะเห็นอะไรที่ชัดเจนก็คือว่า พรรคภูมิใจไทยตัวนี้โดนหนักเพราะอะไรไหม ผมสังเกตนะว่าแกตั้งแต่เปลี่ยนสีมาเนี่ยไม่มีแต่ปัญหา เอาสีแดงออก สีแดงคือชาติอะนะ สีขาวศาสนา ส่วนน้ำเงินนั่นคือ พระมหากษัตริย์ ฉะนั้นต้องมีสามสีนะ ผมเห็นพรรคการเมืองเนี่ยไม่มีพรรคไหนใช้สามสีเลยนะ ให้มีสามสีผสมกันแล้วครับมันจะมีพลังมาก สองสีนี่ก็ไม่ค่อย จะดี เวลามันขัดแย้งกันมันไม่มีตัวกลางอ่ะ ไม่มีพลังเสริมอ่ะเนี่ยพลังเชื่อม แดงก็แดงส้มก็ส้ม น้ำเงินก็น้ำเงินอย่างเงี้ยเนี่ยชัดเจนเลย ถ้าสามสีนี่รวมกันแล้วครับโอ้โหเยี่ยมเลย มีลมมีน้ำมีไฟนะ ตอนนี้ที่เรามองดูว่า เหมือนกับว่าภูมิใจไทยถูกกระทำมันนะ ไม่ใช่ครับท่านกระทำตัวเองครับ ทำตัวเองครับนะหมายถึงว่า ไอ้ เรียกว่าวางกับดักไว้ไอ้บ่วงมันก็ มาผูกขาตัวเองเลยครับตอนนี้นะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าวันที่6นี้นะ6 มิถุนาเนี่ยตอนที่ก่อนนี่มันออกฤทธิ์เพราะอะไรไหม มันยังอยู่ในโซนของ ดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนยังเป็นมหาอุด วันที่6 มิถุนายนนี่แหละครับจะย้ายเข้าเมษครับเป็นประตอนนี้แหละครับเริ่มล้มระเนระนาดเลย ตอนนี้จะเป็นจุด ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะจริงไหมนะดูตามดาวครับนะว่าไป เสาร์ก็ย้าย19แล้วก็วันที่6ศุกร์จะย้าย ศุกร์เดินเร็วนะ ผมว่าเนี่ยการเมืองนี่ต้องใช้ดาวที่มันมีพลังเยอะๆอยู่นานอะที่อยู่นานเนี่ยนะ ที่อยู่นานก็มีสีแดง นะ สีแดงนี่อยู่กันยาวเลย18 ปีนะได้13 ปี13 ปีนะครับนะ หรือ สีแสด สีแสดพลูโตนี่ก็อยู่20 ปี นะ สีเขียวนี่ราหูก็อยู่ปี6 เดือน ถ้าเสาร์ก็2 ปีครึ่งสีดำไม่เคยมีนะ ไม่มีพรรคไหนใช้สีดำนะครับนะเนี่ย แต่นี่มันดูตอนนี้ครับตอนนี้บ้านเมืองมันจะมีเยอะแยะนะ รัฐบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะเพราะอะไร เพราะพฤหัสเป็นประศุกร์เป็นประ อังคารเป็นนิด เกตเป็นนิด จันทร์เป็นประ ราหูเป็นนิด6 ดวงครับ6 ดวงที่มันอยู่ในภพมืดนะครับนะ มันโคจรแต่พวกประนิดเนี่ยมันอยู่ในภพมืดครับ ถ้าของจริงเรียกว่าหยินเนี่ยหยินเนี่ยกลางคืนนะ แต่นี่ถ้ามันอยู่6 ดวงเขาเนี่ยโอ้โหไอ้ที่มืดก็จะสว่างเลยครับนะ พวกที่ทำไม่ดีไว้ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว แสงมันส่องเห็นก็อ้าวไอ้นี่มาหมกตัวอยู่ที่นี่อะไรอย่างงี้นะ แต่วิเคราะห์ทางไอ้แบบวิทยาศาสตร์นะเนี่ย แล้วก็เอาโหราศาสตร์มาจับก็โอ้ตอนนี้ชัดเจนเลย ใครที่ทำอะไรชั่วๆไว้ผิดๆนะครับ มันจะถูกจับออกมาแสดงหมดแล้วครับนะโชว์ทั่วหมดแล้ว ใครที่อยู่เบื้องหลังอะนะตอนนี้จะออกมาหมดแล้ว นะแสงมันส่องถึงอะ แสงมันส่องถึงอะนะครับนะ ฉะนั้นการดูดวงนี่ต้องละเอียดนะ คือบางทีก็บอกโอ้ยดวงประเปรอะประนิดเสีย ความจริงไม่เสียแล้วครับมันอยู่ในที่มืด แต่ถ้ามันอยู่6 ดวงนะ5 ดวง6 ดวงไปแล้วมัน จะเห็นที่มืดนะ ทำอะไรไว้มันก็จะเห็นเนี่ยสิ่งมืดอ่ะ หมายถึงว่ากลางคืนนะ มีแสงกลางคืนมีแสงไม่พระจันทร์เต็มดวงมากันเถอะ นี่แหละครับ แต่แล้วถ้ามาดูเหตุการณ์ต่างๆบ้านเมืองก็โอเคนะ ตอนนี้กำลังจะล้างสิ่งไม่ดีครับ สิ่งชั่วร้ายเนี่ยใน5 เดือนนี้นะมันจะล้างกันล้างกัน แต่จะสะอาดหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะ รอดูนะครับนะว่า คือช่วงนี้นี่ ผมเองก็เบาๆมือไปเรื่องดูดวงอะนะ ปกติเราจะดูล่วงหน้าไว้เยอะนี่เอาแค่ 75แล้วพอละ ที่พอเพราะอะไรครับไม่ไหวครับ สังขารไม่ไหวครับนะไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ พูดก็ช้าลงนะครับนะ <coughs> เสียงก็ค่อนข้างจะอ่อนล้าลงไปนะ พูดช้าแล้วก็ สมองไม่ไหว เราเลยยอมรับว่าคนแก่มันอย่างนี้นี่เองนะ ปีนี้เห็นชัดนะครับเพราะอะไร เพราะดาวมันเปลี่ยนเยอะด้วยเราอุตส่าห์ ดูแลตัวเองอย่างดีครับแต่ก็เอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวไอ้นู่นมั่งเดี๋ยวไอ้นี่มั่งครับแต่เราก็พยายามประคองนะ โดยเอาอาหารช่วย ออกกำลังนะออกกำลัง เบาลงออกเบาลงนะฮะ ก็เนี่ย ตรงนี้แหละครับก็ยังพอยืนหยัดอยู่ได้นะ ก็อีก3 ปีที่ผมว่ายังไหวอยู่นะ ยังทำงานไหวอยู่ พอหลัง3 ปีแล้วคงจะต้อง มีคนประคอง <laughs> สังขารนี่มันไม่เที่ยงจริงๆแต่สิ่งที่เราทำมันเที่ยงได้คือว่า จิตวิญญาณครับ เพราะร่างกายนี่มันแบ่งเป็น2ภาคนะ ภาคกายเนื้อกับกายทิพย์ กายทิพย์คือกายละเอียดครับมันไม่ตาย ฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่า คุณตายแล้วไม่สูญครับต้องไปเกิดใหม่ ชัดเจนครับชัดเจน ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะหาทางออกนะครับว่า ทำให้วิญญาณเนี่ย มีพลังและสามารถเดินทาง ไปพบใหม่ได้นะไปจุติที่ไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ ตรงนี้แหละครับ ก็ถือเป็นความสำเร็จนะฮะ เป็นความสำเร็จที่เราคิดค้นมาเนี่ย50 ปีนี่นะ ก็ได้ผลนะ ใช้ได้เลยครับนะไปตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ทางพุทธศาสตร์นะครับนะ โดยใช้โหราศาสตร์เนี่ยเป็นตัวเริ่ม ก็ตรงกันหมดนะ ตรงกันหมดนะครับก็ถือว่า สิ่งที่เราคิดนี่ก็เป็นมรดกอะ ให้กับคนรุ่นหลังนะฮะ ที่จะได้สืบสานต่อนะครับนะ ครับ ทีนี้ดูดวงเมืองตรงนี้แล้วก็เศรษฐกิจประเทศไทยเป็นไงครับต้องดูซะหน่อย รัฐบาลเขาก็เริ่มตั้งหลักได้นะ หมายความว่าพอดาวมันเสียอย่างนี้ปั๊บเนี่ย มองเห็นของเองมองเห็นสิ่งที่มันจุดอ่อนจุดบกพร่อง ไอ้แจกเงินนี่ไม่ได้ผลนะ ก็เลยงดแจก <laughs> ก็เราโชคดีนะคนแก่ก็ไว้ก็เด็กนี่นะ ได้เงินไปก่อนแล้ว ก็เลย พวก วัยรุ่นวัยทำงานนี่นะ รอไปก่อน <laughs> รอประเทศ มีเงินก่อนก็แล้วค่อยว่ากันนะครับนะเห็นไหม รัฐบาลเริ่มสำนึกได้แล้วเริ่มมองเห็นแล้วว่า อะไรควรไม่ควรนะ แต่อย่าไปห่วงครับไอ้ถ้ามันไม่มีปัญหาหรอกนะของเราเดี๋ยวก็รอดได้ เพราะดาวพฤหัสดวงเดียวกัน ดวงเดียวกัน นะครับ แล้วตอนนี้ก็แหม เขาเรียกว่า การเมืองนะครับมันก็อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆไป แล้วเขาบอกว่าจะมีปฏิวัติมีรัฐประหารไม่มี เพราะดาวอังคารยังไม่แข็งยังไม่มีครับมันจะปล่อย กลไกมันจะเป็นไปตามไม่เนี่ยตามศาล ตามเรียกว่าองค์กรต่างๆอิสระที่ทำไว้เนี่ย มันจะเริ่มออกฤทธิ์นะครับนะออกฤทธิ์นะ ก็อย่างจะเห็นว่าเนี่ย องค์กรอิสระอย่างเช่นกกต.เงี้ยนะ ใครแตะต้องไม่ได้ แล้วองค์กร DSI เงี้ย ก็เป็นองค์กรอิสระ ทั้งสององค์กรก็จับมือร่วมกันแล้วครับนะเข้ามาตรวจสอบสวนี่แหละครับสวหัวนี่แหละครับมันไปกันใหญ่นะ พอจังหวะยังว่าแล้วครับ เป็นดาวเป็นของสีน้ำเงินหมด พอดาวสีน้ำเงินไม่มีกำลังปั๊บไปหมดเลย ผมเห็นคนว่าที่อ้างตัวว่าเป็นสวผู้สูงศักดิ์นะ เหนือกว่าทุกคนเลยนะครับนะ เขาพูดภาษาไม่เหมือนชาวบ้านนะ ไม่เหมือนมนุษย์นะ มันจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ไม่ใช่ มันหาตัวลงยากนะมนุษย์พวกนี้ ถ้าเป็นศาสนาพูดว่าเป็นมนุษย์สเปโต ท่านรู้จักไหมมนุษย์สเปโตอ่ะมี
เปรต
<laughs> ไม่เธอรู้อีกแหมโผล่มาได้ยังไง <laughs> แกพูดภาษาเปรตครับคนเลยงงนะพวกนักข่าวงงใช่ไหม มันเล่นตลกอ่ะ คนระดับสูงพูดภาษานี้เลย พอโดนเรียกสอบเลยก็ไปเลย รักษาทรงไม่อยู่ <laughs> นี่แหละครับ คือมนุษย์นะครับนะ ที่มันจะว่าแหละ ไปตามกิเลสและตัณหานะครับ ทุกอย่างครับนะหนีไม่ออกแล้วครับนะดูไม่ออกนะ พอดาวมันเสียเนี่ยมันไปหมดเลยนะ ฉะนั้นใครทำอะไรไว้นี่นะทำดีไว้ดีที่สุด ถ้าทำไม่ดีตอนนี้ทำไมรอดอ๋อก็ดาวมันให้คุณนะ ดาวมันยังให้คุณอยู่มันก็รอดดีครับนะ รอจังหวะดาวเสียเมื่อไหร่แล้วก็จะรู้สึกครับนะ อันนี้จะรู้สึกก็เลยบอกกล่าวคุยว่าเนี่ย การติดตามผมนี่นะครับมันได้เปรียบ กว่าคนอื่นเขาเรา สามารถล่วงรู้อนาคตล่วงหน้า แล้วก็เอาไปพิจารณาดูว่า ท่านสามารถจะนำไปใช้กับชีวิตของท่านได้ยังไง นะหรือจะไปแก้ไขยังไงครับมันได้นะครับมันได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับนะมันต้องเป็นไปตามเขาเรียกว่า เป็นตามวัฏจักรนะวัฏสังสารนะครับนะ ทุกอย่างหนีไม่พ้นหรอกครับนะ การเกิดการตายการเจ็บการป่วยนะครับนะ มันขึ้นกับกรรมครับ กรรมใดที่เราทำไว้ดีนะครับมันก็ปกป้องเรา แล้วมันก็เป็นยันคุ้มครองนะ ถ้าทำชั่วไว้มันก็ชั่ว มันตามมาทันครับนะมันก็มีอาการไม่ค่อยจะดี ธุรกิจที่ทำไว้นะฮะถ้าเราไปหนีภาษีมั่งโกงเขามั่งนะ เอาเปรียบประชาชนมั่งครับ มันก็ตามทันครับมีการล้มเหลว มีโอกาสก็เลยนะ ล่มสลาย เอ้ยทำไมรายได้หายไปบ้างลูกน้องออกบ้าง มันเป็นไปตามกรรมนะครับฉะนั้นอย่าไปตกใจ ทุกอย่างครับมันมีเขาเรียกว่า สัมมาสัมไปนะครับนะ เราจะมืดมาสว่างไป หรือสว่างไปมืดมาก็ได้นะแล้วแต่นะแล้วแต่ ขึ้นกับตัวท่านเองครับ ไม่มีใครสามารถที่จะไปชี้นำได้เลยครับนะ กรรมเป็นของตัวเองครับนะฮะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เกิดกับตัวเองแหละ ใครทำก็ใครได้ครับนะ ฉะนั้น ใครทำบุญตอนนี้นะครับก็ถือว่าเราได้เองนะครับนะ สะสมบุญไว้นะครับบริจาคมา เป็นเรียกว่าเป็นงานเป็นการบริจาคแผ่นหินหยกเนี่ย500 บาทนี่นะ แล้วเราไปสลักหินเนี่ยติดไว้ตามเสาเนี่ยนะ ในธรรมศาลาเนี่ยในตามตำหนักเทพราหูเนี่ย มันอยู่ยาวนะ อยู่ยาวครับมันบอกให้รู้ว่าเนี่ย มันจะเป็นพลังช่วยเราได้ในอนาคตครับนะ 0818284964 ใครอยากจะบริจาค ทีละ4ต้น5ต้นนะครับได้ครับ ตอนนี้ยังมีเหลือ12ต้นนะครับ ให้ท่านได้บริจาคนะครับนะก็เชิญนะครับ เรามีของสมนาคุณนะ บริจาคมา <coughs> วันนี้พันตำรวจโทหญิงกรองทองครับนะเกียรติบุญลือ ได้โอนมา ผ้าป่าสร้างตำหนักเทพราหูกับกองที่2และ3รวม2กองนะครับนะ ครั้งที่17เป็นเงิน500 บาท รวม17ครั้งเป็นเงิน 20,500 บาท ในนามครอบครัวกองทองเกตบุญลือครับ สาธุครับยินดีในบุญนะครับ ไม่มี วันนี้ไม่มีอะไรนั่งโอเคครับไม่มีก็ไม่มี ไม่มีแล้วก็จะไปนะก็คุยกันได้พอประมาณแล้วครับนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ พรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ FC ทั้งหลาย และท่านที่ติดตามรายการทุกท่านนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้า5พระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง พระพรหม3ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนนะครับปลอดภัยปลอดโรค คิดทำสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมหวังครับรุ่งเรืองก้าวหน้า ร่ำรวยโชคดี ตลอดปีตลอดไป ขอให้ทุกท่าน มีอายุวรรณะสุขภระ สาธุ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 